คือตอนแรก เคยคุยกันไว้ตั้งแต่ก่อนคบกันแล้วว่าถ้าเกิดมีอะไรไม่เข้าใจอยากรู้ก็ให้ถามกันแต่ แต่พอถามเขาก็เลือกที่จะไม่พูดอะไรเลย
นี่แหละ คนเจ้าชู้ แล้วหมอย้อยอ่ะ
ฮะ มี
ตัวละครเพิ่มอีกแล้ว ตัวละครเพิ่มอีกแล้ว
แล้วสปริงอ่ะ
อ่ะตัวละครมาอีกตัวแล้วเอา
มีกล่องมีแก๊งไหม
ป้า
โถ
จ๋า
สั่งงานไม่ยอมสั่งตังค์เลขอะไรครับช่าง
ที่พี่บอยประกรณ์เขาพูดจริงหรือเปล่าว่ามามีหนูชื่อแบมแบม
สี่เท่าไหร่ครับ
ใครบอยประกรณ์วะไม่จริงลูก
เจ็ดร้อย
บอยปกรณ์คือน้าศิลาครับ
นั่นแหละเขาบอกว่ามามีหนูชื่อแบมแบมอ่ะ
ไม่ใช่นะศิลาก็พูดไปเรื่อย
แต่เขายืนยันคำขาดเลยนะว่ามามีหนูไม่ใช่พี่พะโลคือแบมแบม
หัวนมน่ะ
ไม่ใช่
เสียวหน่อย
มามีสรุปยังไงอ่ะ แบมแบมคือใครอะมามี กิ๊กเขาหรือเปล่ากิ๊ก
เบิกไม่ได้รถหน่วงอะพี่
ตาหรือเปล่า
พี่เฉินไม่ได้ครับพี่เฉินไม่ได้ครับพี่เฉินไม่ได้ครับ
ต้องถามเองอะเรื่องนี้ไม่
หนูว่าพี่บอยประกรณ์ไม่น่าพูดโกหกนะ
ไม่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 นะไม่ไม่จริงนะลูก ไปฟังเขา อันบอกรถเร็ว
เบิกไม่ได้พี่มันหน่วงมาก
ค่าปิดปากสองแสน
ร้อยยี่ไปสักคันได้มั้งพี่ไม่คันไหนคันไหน
โอ้ใครน่ะ
มันหน่วงมากพี่เบิกรถไม่ได้เลย
รอหลังดีพี่
ก็แต่คุณลง
แม่งหน่วงว่ะ
คุณลงมวยโคกเมื่อไหร่โกนหนวดอ่ะ
อะไรนะ
เมื่อไหร่คุณลงมวยโคกจะโกนหนวดอ่ะ
อยู่หน้ากระเป๋าเลยอะ
ข้าไม่ได้โกนจนมันเต็มคางข้าแล้วเนี่ย
กระเป๋า
หมายถึงหนวดเหรอ
สี่ห้า
หมายถึงว่า หนวดแล้วกันอืม
โอเค
เกือบแล้ว
จังไม่ขึ้น
เกือบสุดละ
ตัวเองกระเป๋าเบอร์อะไร
จานฟู สองศูนย์ครับจานสองศูนย์
จานฟู
จานฟูแม่งโคตรบ้ากามเลย
เองก็พูดไป
ฟังจากเสียงหัวเราะแล้วก็เชื่อ
อืม เสียงขำมันตัดสินกันไม่ได้ เองลองขำสิ
ฮิฮิ
โอ้โห หนักเลยอันนี้หนักเลย ฮิฮินี่หนักเลย อืม เขายืนนิ่งกันทำไมอ่ะอย่าบอกนะ
หน่วงอะดิผม
มันหน่วงครับ
ตกลง
ว่าไงหนุ่ม
โคตรเลยว่ะ
ตกลงฮิวได้ไหม
เอ็งจะฮิวอีกแล้วเหรอ
ไปไหนพวกมึงไปลุย
ซ่อมได้ไหมซ่อมซ่อมตัวผมได้ไหม
ฮะไม่รอ
หาหมอสิไอ้หนุ่มเอ้ย
เออ เออข้าเป็นช่างไม่ได้เป็นหมอนะ
แล้วขึ้นรถเร็วเด็กขึ้นรถเร็วไปเดี๋ยวพาไปดูแลมันอยู่ฟ้าขึ้นรถเร็วไปดูแลมัน
เออยูฟ้า
คันไหนอะครับ
คันนี้แหละ
คันขึ้นเถอะ
คันคันที่เรามากันนี่แหละ
ใครเรียกข้าววะ
อยู่นะขึ้นรถเร็ว
หูแววสักเลยกู
คือคันไหนดีวะ เออคือได้ละ
อยู่นะอยู่ไหม
น่าจะเหม่อ
เรียบร้อย
เดี๋ยวไปไหนพี่
ตัวเองรอแป๊บนึง
ไปพี่เปล่าได้จ้ะไปพี่เปล่า
หรือเขาอาจจะสดเมื่อกี้อยู่หรือเปล่า
แม่งโคตรสดจะโดดบนสอนอแล้วยาไปทิ้งดิโชว์ให้ดู
อ๋อไม่ถ้างั้นพี่ไปกับแซมผมจะขายยาพี่ทิ้งรถไว้ผมด้วย
เดี๋ยวรถมึงก็ไปบอก แซมมอไซค์ไปดิควาย
โอ้โหฝั่งนู้น
อันนั้นในเคิร์ดนี่หว่า ลุงไม่ขึ้นไปด้วยเหรอ
ไปไหนเหรอ
เจอค่ะ
ดูแลมัน
เจอไม่เย็น
แม่งสดเดี๋ยวมาโชว์ไป
ตอนไปตกปลา
ลุงเขาชื่อลุง ลุงมวยโคกไม่ใช่เหรอ
พวกเองก็เรียกไปเรื่อยเนี่ยอืม
อ้าว
อร่อยเลยค่ะ
ฮะ
จมูก
ตรงนี้ตรงนี้
ระวังเส้นออกจมูกนะหมาม้า
ออกไปแล้วลูก
ออกไปแล้ว
ฮีฮีคำเดียว
ดึงดึงออกมาเข้าปากใหม่อร่อย เหมือนเพิ่มโซเดียมหรือเปล่า
มาทิ้งเลยลูก
เสียดายของหมาม้า
ไม่เป็นไรคำสุดท้ายพอดี
อ๋อถือว่าอิ่ม
อืม
สามสองศูนย์ดีมากอ่าไหนเปิดหมวกให้ฟังซิไหนบอกว่ามีเปิดหมวก
คนนี้คนนี้ร้องเพลงเพอ
ใช่หรอ ไหนโชว์หน่อยสิ
ใช่
ไอเดี๋ยวกูโชว์ไป
โอเค
อินเตอร์อินเตอร์ไปเลยลูกเลยยังไงก็ได้แล้วแต่เลย
อันนี้คือความจำกลับมาแล้วเหรอฮะนะ
รู้เปล่าพี่ชายผมไปประกวดมาด้วยนะ
กระเป๋าอะไร
จริงเหรอ
แต่ว่าอยู่
พี่ชายเราประกวดด้วยเหรอ
กลุ่มเดียว อยู่กลุ่มเดียวกับแชมป์น่ะก็เลยตกรอบก่อน
อยู่กลุ่มเดียวกับแชมป์เอ้ยหน้ากากอะไรอ่ะ
ไม่เข้ารอบอ่ะดิ
อ๋อไม่เข้ารอบ
ใช่
ตกรอบอ่ะคุณตา
โดนตบ
อันไหนไหนไหนฟังร้องให้ฟังหน่อยครับจัดมา
แป๊บหนึ่ง
เธอวันนั้นอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่ เห็นเธอคนนี้เธอช่างสวยกว่าใครอยากได้เธอ เธอก็ยอม หากได้กัน มันต้องลอง แล้วในคืนนั้นเธอก็นัดให้มาเจอ แล้วเธอเสนอจับมือฉันเข้าห้องนอนกันได้เลย เธอเริ่มก่อน เธอจูบฉัน
เพลงนี้ทำไม
เสื้อในตัวนั้นโยนทิ้งไป
อาจจะเป็นเพราะเพลงก็ได้นะที่ไม่เข้ารอบอ่ะ
อะไรนะครับ
อาจจะเป็นเพราะเพลงก็ได้นะที่ไม่เข้ารอบอ่ะ
เพลง นี้มันเร็วนะพล
เพลงผมไม่เพอหรอคุณตา
สงสัยสงสัยหนูต้องสากลอินเตอร์ไปเลยลูก
จริงเหรอ
ใช่ มาอยากฟังเองด้วยแหละ
เดี๋ยวจัดมาสิ
เออถอดซะหน่อย
เพลงหนูว่าเมื่อกี้เพลงก็ดีนะ
เดี๋ยว คุณยาย
ฮะ
แป๊บนึงดิ เออผมผมจำได้ว่าผมเคยร้องเพลงเพลงหนึ่งให้ยูนะฟัง ผม
จริง
ควรร้องได้ควรร้องไหม
ก็ดีนะ
เผื่อเขาจะจำได้ใช่ไหม
ใช่
ควรร้องตอนนี้ไหม
ดี
ดีใช่ไหม
ร้องไปเลยแล้วก็พูดมีประโยคอะไรไหมตอนนั้นอะ ที่พูดกับเขาอะ
ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรแค่เป็น เป็นการร้องให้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 เขาเทสเสียงระหว่างตอนที่จะเข้าประกวด
อ๋อ เออ ร้องเลย
ยอด คุณยายชงให้หน่อยแล้วกันโอเคปะ
ชงว่าอะไรอะจะอยากให้ชงประมาณไหน
ชงแบบชงไม่แบบชงแบบเออ ไอริสเขาก็มีเพลงเพลงหนึ่งอยากร้องให้ยูนะฟังเหมือนกัน
ได้ได้ได้
โอเค
I need darkness she's all
ฟังไม่ออกตั้งแต่แรกเลยว่ะ
I see. Come and raise your born with me. Driving slow on Sunday morning. I never want to leave.
เชี่ย
นี่นี่อยู่นะอยู่นะ
อยากจะร้องไห้ครับ
ไอ ริสบอกว่าไอริสก็อยากร้องเพลงเพลงหนึ่งให้อยู่นะฟัง
ฟังไม่ออก
ไม่เอา
เอาไหมอ่ะไม่อยากฟังเหรอ
อยากฟัง perfect ก่อน ได้ไหมลูกมาให้ตังค์
อยู่นะไม่เอาสักบาทเลย
โยนมาแท้
โอเคเลย เพลงนี้สุดจริงป้าเพลงนี้สุดจริง
โอ้โห
ฟังแล้วขนลุกอ่ะ
อยู่นะ อยู่นะปัด
แต่คนนั้นจ่าย
ทิ้งขอโทษนะไอริส
ๆถูกจานฟู
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้ร้อง
เต้นรอเลย
เดี๋ยวค่อยให้ร้อง โอ้โห
แสดงเยอะซะด้วย
อยู่นะไม่เอาสักบาท อยู่นะไม่เอาไอริสสักบาท
เหรียญมันเสียบไม่อยู่
หนูไม่ หนูไม่เป็นออโต้ละลูก
ได้เหรอ
ได้สิพี่ชาย
คุณตำรวจเขาบอกว่าให้ใช้เหรียญเหรียญเสียบแล้วมันจะไอ้นี่กว่า
อ๋องั้นหนูใช้เหรียญเสียบไปเลย
ใช่เหรอ
ฮัลโหล
อืม
ถ้าอย่างนี้มันได้ยินเหรอ
ได้ยินจ้ะ
For me, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet.
เพี้ยนนิดนึง
I never knew you
เออเพี้ยนเลย
someone
ผิดคีย์ด้วย
waiting for me. We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, oh, and mine.
Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whisper underneath my breath. You heard it, darling, you look perfect tonight.
เสียงไม่กระตุกนะแจ๋วเลย
จริง เสียงกระตุกอ่ะ
พี่ชายเหรียญเสียหรือเปล่า
ดีนะค่ะเสียงกระตุกไม่งั้นได้ร้องแน่
ทำไมมันกระตุกอ่ะ
มันเปิดออโต้ไงมันเลยกระตุก
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกจานฟูเดี๋ยวเหนื่อยเปล่า
อ๋อโต้มันกระตุกเหรอ
ใช่ใช่
ขอบใจ ข้าเต้นข้าก็หอบละ เหนื่อยวะ
เมื่อไหร่จานฟูมากูด้วยกันเนี่ย
อ้าว
เขาตามมาตั้งแต่แลนเขียวแล้วนะ
ออกเล่นลง
อืมโอ้ปากแดง
เฮ้ยมันเดินขึ้นแล้วมันเดินขึ้นแล้ว
คุณตาเห็น
ไหนแล้วอ่ะ
เห็นทวิตเตอร์เปล่า
ยังไงยังไง
กระเป๋าอะไรลูก
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เอาไล่ชุดชมพู
กระเป๋าอะไร
อ๋ออยู่ข้างล่าง คนหนึ่ง
ไม่ได้ขึ้นไปพร้อมกันชัวร์
เมื่อยคอวะ
ครับหมามะก็เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ ก็รอเขาโดดก่อนแล้วค่อยไปก็ได้หมาม่าเอาแล้วหมาม่าจบแล้วเหรอเคลียร์เสร็จแล้วเหรอ
ตัวเองออกจะไปกี่โมงเนี่ย
อ้าว
แล้วอยู่ไหม
แล้วว่าเราจะไปตีสองอ่ะ
ฮะ
ตัวเองไม่ต้องตกใจหรอก
สามแปด
หกแปดสี่
อ๋อจะไปตีสองใช่ไหม
ใช่ครับตัวเอง
โอเค
อุ้ยขอบคุณครับผมมันน่ารักจริงๆเลย
ตัวเองรักเขาไหมอ่ะ
ฮะ
ตัวเองรักเขาไหมอ่ะ
ทำไมอยู่ๆถึงถามอ่ะ
ไม่เสียงอาเฉินแปลก
เขาอยากรู้อ่ะ
ไม่บอกคนอยู่เยอะแยะ
ตัวเองไม่รักเขาหรอ
ๆเสียงอาเฉินแปลกๆนะ
ว่าไงน้องพร้อมแล้วพร้อมแล้วโดดเลยพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เออ
เฮียหย่อนรักหนูหรือเปล่า
ไม่รักครับ
เอา
อ้าว
มามี
จะลูกเด้อ
เอา
เฉินนะลูก
ทำไมอ่ะทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
ไม่รักแล้วเหมือนกันมามีเราไปกันเถอะเราไปอยู่สองคนแล้วเราไปอยู่กันสองคนไป
ไปไหนก็ไป
ตัว เอง
เอา
มามี
ตัวเองทำไมไป
โอเอเราเล่นครับ
คุณแบมแบมอะไรนะที่ที่พี่บอยประกรณ์เขาบอกอะเขาน่าจะรักคุณแบมแบมมากกว่าเขาไม่ได้รักพวกเราแล้วอะ
เศร้าเลย
ดูสิขนาดตอนนี้เขายังอันนี้เลยล้อหลอกโอ้ไม่เป็นไรนะยังมีหนูอยู่
ว่าไงพี่ชาย
น้องรวยยัง
โอ้ย
ตัวเอง
ยังไม่รวยเลย
พี่เห็นน้องขยันมากเลยนะ
จริงแบบอย่างที่ยูนะพูดไหม
วันนี้ผม
ไปเรื่อย
เข้ามือมาแล้วสี่ชั่วโมง
เขาก็พูดไปเรื่อย
เชื่อไหม
แล้วทำไมตัวเองไม่ยอมตอบ
อยู่แต่โรงพยาบาลอ่ะแล้วก็
นั่นบ้านของเราไง
แต่ดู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 
ไม่เคยโดนไม่เคยจะโดนรออยู่
บัญชี มีเท่าไหร่แล้ว
มีเท่าเมื่อวานเลย
ไม่รู้โดดไม่เป็น
ชัดเจนเลย
หมื่น
หมื่น
ใช่
เอาไงนะตัวเอง
แล้วทำไมตัวเองไม่ยอมตอบที่ยูนะพูด
ถามแปลกครับ
รักครับรัก
ไม่รักใคร
อย่างเงี้ย
อย่าบอกว่ามา
รักคนอื่นอ่ะหยอกเล่น
ใช่รักแบมแบมชัวร์
แล้วแบมแบมนี่คือใคร
เขาเคยแต่งงานด้วยอ่ะ
ใช่เหรอ
ขอบคุณครับ
อ๋อคือแฟนเก่าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะใช่
จะรีบทำงานนะ
ตอนนี้รู้สึกน่าจะกลับมาคบกันแล้วมั้งเพราะพี่บอยประกรณ์เขาบอกหนูว่า
สู้ๆลูก
มาม่าหนู
ครับผม
เขาเป็นมาม่าหนู
หมายถึง
เขาเป็นมาม่าหนูได้ไง
เดี๋ยว
พี่แบม
เสร็จนี่จะ
หมายถึงกลับมาคบกันตอนนี้เหรอ
น่าจะใช่นะเพราะว่าพี่บอยเขาบอกให้หนูเรียกเขาว่าหมาม่า
อยู่นะก็พูดไปเรื่อย
อ้าว
นัดนัดไม่เชื่อมามีถามพี่บอยประกรณ์ได้เลย
หรือว่า
ล่าสัตว์คือทางของ
หมายถึงคือตอนนี้ก็ก็กลับไปคบกันนะเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่แล้วนะคุณยาย
ไม่ใช่ครับเพ่ยเพ่ย
ฮะ
แต่ว่าข้างหลังอันนี้
เพ่ยก็มา
มวยครบ
ว่าไง
อ๋อไม่ใช่พะโลไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเ
เราเพ่ยเพ่ยคือใครอ่ะ
ข้าชื่อ
เพ่ยคนที่หนูบอกไงว่า
จะมาเรียกมวยโคก
เอาคบซ้อนกันไปคบซ้อน
เรียกเพราะว่าลุงชอบหรือเปล่า
เพ่ยเพ่ยคือคนที่คบซ้อนกันไปคบซ้อนกัน
ไม่ใช่อันนั้นพี่
ไม่แล้วลุงชอบทำหรือลุงชอบ
อันนั้นคือใครนะ
อันนั้นคือคุณแคทแต่อันเนี้ยคนที่ชื่อเพ่ยเพ่ยอ่ะคือคนที่รอ
เขาโดดยังวะ
ชอบไง
ระหว่างคนที่ชื่อ
ไหนอ่ะ
อ้าวถึงแล้วเหรอ
มาลี
เขาไปสอนอแล้วไปเร็วไปรับเขา
ไปดิ
มาลีกับแคทแล้วก็มีเพ่ยเพ่ย
ใช่คือตอนนั้น
ไปที่สอนอแล้ว
สีเศร้าอ่ะ
อะไรนี่เขาเหม่อเหรอ
แล้วก็แบมแบมอีกเหรอ
โอ้
ถ้าเราจมปักอยู่กันดีเราก็เดินหน้าไม่ได้หรอกเว้ย
อะไรไม่
นี่เรากำลังไปเหรอ
อย่าเพิ่งพูด
ใช่
อ่า อ่า
ไม่คือตอนนี้เขากำลังงงอยู่
งั้น
พี่ชาย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป
ว่าไงน้องชาย
แปลกแปลก
เดี๋ยวพี่เขาเหงาไง
ตัวเองพูดอะไรสักอย่าง
ไปแล้วทิ้งระเบิดพอแล้ว
ใช่ไหมพี่สาวพี่สาวเหงาเปล่า
เหงาครับ
เฉิน
ไม่ครับตัวเอง
พูดอะไรสักอย่างคือเมื่อกี้เขางงไปหมดแล้วเนี่ยคืออะไรอะ
ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วก็พูดไปเรื่อย ตัวเองอย่าไปคิดมากเลย
ตัวเองพูดว่าไม่ให้คิดมากแล้วตัวเองก็ไม่อธิบายอะไรสักอย่างเลยเนี่ยนะ หืม
เขาก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะดิ
ทำไมอะทำไมถึงอธิบายไม่ได้เขาอันนี้คือเราเคยพูดกันแล้วไงว่า
เรื่องมันซับซ้อนแปดสิบกว่าเงื่อนอ่ะมันอธิบายยากอ่ะ
เราเคย
บางเรื่องมันพูดยากอ่ะไม่ต้องพูดก็ได้หรอกนะ
เราเคยคุยกันแล้วนี่ว่าแบบมีอะไรเราเราถ้าเกิดแบบอยากรู้อะไรเราก็จะถามกันตรงๆไม่ใช่หรอ อันนี้คือเขาก็กำลังทำอยู่นี่ไงก็คือเขาก็อยากรู้เขาก็ถาม
เดี๋ยวมันจะโดดร่มแล้วนะ
เขาไปกันหมดแล้ว
เหรอ มาถึงสอนอแล้ว
หรอ มึงขับมาโดดใหม่
นี่ปะน่ะ
ไปซื้อไปเอามาใหม่ อะไรเร็วๆเมื่อกี้กูไม่เมื่อกี้กูเหม่อมาเร็ว
ปกติให้คน
เร็วๆ
สองคนอยู่แล้ว
เดี๋ยวเอาใหม่
สองคนนี้เพิ่งมาก็เลยเพิ่งให้ทีหลัง
ไหนดูดิ
อยู่นะ
ไม่ได้เปล่า เกิดอะไรขึ้นนะมี ป้าไม่รักเราแล้วเหรอป้ารักแบมแบมหรอ
เขาไม่พูดอะไรสักอย่างเลยอะ คือตอนแรก เคยคุยกันไว้ตั้งแต่ก่อนคบกันแล้วว่าถ้าเกิดมีอะไรไม่เข้าใจอยากรู้ก็ให้ถามกันแต่ แต่พอถามเขาก็เลือกที่จะไม่พูดอะไรเลย
นี่แหละ คนเจ้าชู้ แล้วหมอย้อยอ่ะ
ฮะ มี
ตัวละครเพิ่มอีกแล้ว ตัวละครเพิ่มอีกแล้ว
แล้วสปริงอ่ะ
อ่ะตัวละครมาอีกตัวแล้วเอา
เฮ้ย
สปริงนั้นเขาพี่น้องไม่ใช่หรอ
ไม่ เคยคบกัน
อ้าว
ของพี่หมอย้อยตอนนั้นตอนที่ตอนที่ป้าหนูคบกับมามามะลิ ก็ยัง ตอนที่คุยกับมามามะลิก็ยังไปคุยกับหมอย้อยอีกคุยอีกสองคน
อุ๊ย
นิสัยไม่ดีเลย แล้วมาตอนนู้น
ไอดอล
ตอนนู้นก็คุยกับคนแคทบอกเป็นเพื่อนแต่ดูแลเขาไม่หยุดเลย
มาหมามาหมามาหมา
มาว่าแบบนี้อยู่อีก หื
อยากมีคุณตาเป็นไอดอล
มาม่าก็มีเขาเป็นไอดอลลูก อะไรนะย้อยย้อย ตั้งชื่อตัวเองเป็นย้อย อีกคนหนึ่งคือย้อยย้อยย้อยอ่ะ ไม่เป็นไรนะยังมีหนูอยู่
ฮัลโหลอยู่ไหนครับ
ฮัลโหลอยู่ที่เดิม
คุณหนู
อ๋อโอเคครับนึกว่าตามมา
อ๋อไม่ไม่ได้ไปค่ะ
โอเคครับ
โอเค
ไม่พูดไม่จา ไม่เป็นไรนะคนหนูย้อย คนหนูย้อย ไม่เป็นไรนะเพ่ยเพ่ยไม่เป็นไรนะคนแคทไม่เป็นไรนะคนสปริง ไม่เป็นไรนะคนแวมแวม
นี่คือคนความจำ เสียใช่ไหม
ฮัลโหล เขาอยู่หรือเปล่าอ่ะ เขาไม่อยู่แน่เลยอ่ะ
เหมือเปล่า
เหมือนแน่เลย
เมื่อกี้ก็อยู่นะ
นั่นน่ะนิ่งเลย
ตอนที่เราคุยกันเขาก็อยู่ละเขาพูดอยู่ในเมื่อกี้
ป๊าป๊ารักมาม่าแหละ แต่ตอนนี้รักหลายคน
เออออกมาแล้ว โทษทีเป็นลมแดดอะ
อ๋อ อือฮึ
แต่กันอะแล้วสรุปว่ามันเป็นไงอะ
ไม่รู้ เฮียเหยินรักหนูหรือเปล่า
ถามว่าไงลูก
รักหนูไหม
ถามมาเราอะไรเนี่ย
รักหนูไหม
รักจ้าหรือไม่จะเอาอะไร
แล้วรักมามีไหม
รักจะเอาอะไรจะขอตังค์เหรอ
แต่แต่เมื่อกี้ป๊าป๊าบอกว่ารักคนอื่น ที่ที่ชื่อว่าแบมแบมอ่ะ
หน้ามืดโดนแดดอะดิ
อ๋อ ขอตังค์หน่อย
มีแต่ลูกชุดนี้ช็อต
ทุนี้ช็อต มันมีไม่เป็นไรนะ
เอ่ ออาเฉินผมผมว่าผมว่าไม่ใช่แค่อาเฉินที่ช็อตนะตอนเนี้ย
อัพ เร็วลายเขียวกัน
ตอนตอนนี้มีคนช็อตกว่าอาเฉินนะผมว่า
ใช่ตอนนี้มันมีช็อกไปแล้วอ่ะ
ใครหรอ
ช็อตจนช็อกไปแล้วเนี่ย
ลมแดดเหรอ
ช็อกไปแล้วป๊าป๊าพูดไม่ดีใส่ยับเลย
เอ็งขึ้นรถเร็ว
หืม
ลมแดดเหรอ
บ้านแตกแน่หนูพูดแค่นี้แหละ
อัพไปแล้วเหรอ
ยาว
ไปเร็วขึ้นรถไปเร็ว
ยาฮู
เป็นไรอะเป็นลมแดดเหรอ
อืมอืมใช่ช็อก
ออกเรื่อง
อืมไม่รู้ดิ
อ้าวอะไรเนี่ย
ช็อกแดดช็อกแดดแดดมันร้อน
เฮียตายห่า
เรียบร้อย ยัง
หนุ่มตายวะเนี่ย
นู่นอยู่ข้างหลัง
ไอ้หนุ่มเป็นไรบ้างโทษทีโทษที
ไม่เป็นไรครับ
ครับผมโทษทีโทษที
ครับผม
ตายซะแล้ว แปลเดี๋ยวเป็นไร
หืม
เป็นไร
ไม่คิดตัวเองพูดอะไรเหรอ
อะไรมันลมแดดมั้งพูดอะไรจำไม่ได้เหมือนกัน
รักมาเต็มเลย
โดนแดดนานเลย
ทำไมอ่ะหมายถึงอะไรโดนแดดนาน
ยืนโดนแดดนานเมื่อกี้แดดจ้าขนาดนี้ ลมเริ่มไม่มีกันก็เงี้ย
อืม ช็อกแดดเลยรักมาหลายคนเลย
มีแต่เขาเปิด
ทีเป็นลมแดด
น้อยใจ
น้อยใจอะไรไม่ต้องน้อยใจ เป็นลมแดดก็เงี้ย แต่เขาโดนแดดนานๆชอบอย่างเงี้ยสติต่างๆมันก็อยู่อยู่กับเนื้อตัว
เบอร์เบอร์แล้วแบบนึกถึงชื่อคนอื่นก่อนเลยเหรอไม่เห็นมีชื่อเขาเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเบอร์เบอร์แล้วมันจะแบบว่าลวนๆไง มันไม่ได้นึกถึงชื่อใครแต่ว่ามันลวนๆเฉย
อืม
ๆข้าวไหมจ๊ะ
ไม่เอาเขาให้ตัวเองไปแล้วอาจารย์หนึ่งอะ
เอาเหรอไม่กินเหรออะไรอะไรไม่กินเหรอ
มีเขาซื้อมาแล้วอะ
เตรียมพร้อมนะ
อืมใช่